Merry Christmas, everybody.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มะลิกับกระถินเปิดของขวัญจะโชว์ทุกคน เราได้อะไร แล้วก็กระถินกินผัดไทย
อันที่แรก
โอเค อันที่แรกเราเปิด
เราเริ่มกับอันนี้ เราเริ่มกับอันนี้ อันนี้เป็น
อ๋อไม่เห็นหน้ามะลิมะลิอยู่ไปลุ่ม
อันนี้มะลิอันนี้กระถินผ้าพันคอพันแบบนี้ได้ แล้วก็ใส่หมวกแบบนี้ได้กันแดด
ปั่นแบบนี้ได้เอกดีมาก
ทุกคนต้องไปซื้อ
ไปซื้อเป็นแบรนด์อันนี้ไม่รู้อะไร
โอเค อันที่สองมะลิกระถินเปิดอันนี้ อันนี้เป็นชุดนอน อันนี้ของมะลิแล้วก็อันนี้ของกระถิน
อันนี้ของกระถิน
สวยมากๆทุกคน
สีชมพูแบบนี้ลายสวยมาก ทุกคนอันนี้ถุงเท้าหนึ่งเท้าสองเรามีถุงเท้าเยอะเพราะมันเริ่มหนาว
อันนี้
อันนี้สวยมาก
อันนี้แฮม
โอเค
เสื้อหนึ่งผืน สวยมาก
แล้วก็เรามีตัวลิงกับสปัดได้มาโชว์ทุกคน แล้วก็เรามีเสื้อนี้ทุกคน สวยมากจะลองให้
โอเคกระถินจะลองให้แต่มีอันนี้เสื้อสวย ชอบอันนี้แล้วก็อันนี้อ๋อสวยมากๆคุณแม่ซื้อให้ แล้วก็มีเสื้อสีอันนี้ อันนี้ของกระถิน สีฟ้า สีขาวแล้วก็มะลิเป็นสีขาว
ทุกคนดูเสื้อนี้
สวย
สวยมาก
แล้วก็ถุงเท้า
โอเคกระถินจะลองอันนี้ให้ทุกคนอีก
เคยติลิซื้อแม่ซื้อให้โอนโอนฮอตเริ่มหนาวแล้วลิต้องใส่โค้ทจะอี
ทุกคนอันนี้เป็นเสื้อที่ถินว่าถินจะลองสวยมากมาก
แล้วก็อันนี้เสื้อของลิของกระถินถินสั่งแล้วแต่มันน้อยลงไปแปลว่าถินสั่งคืนแล้วก็
จะลองอันนี้
อันนี้เสื้อที่สองสวย
ชอบ เป็นแค่เป็นลายแบบนี้สวย โอเค เปลี่ยนก่อน
ชอบเสื้อลิเห็นก่อน
มันเป็นเอลฟ์ดูเสื้อสวยมาก โอเค ที่แต่งหน้า
เราจะเริ่มแล้ว เริ่มหนึ่งอย่างมะลิกระถินซื้อbronzer อันนี้เป็นครีม bronzer ต้องใส่จะอีนี่
สีแบบนี้
สีจะอีเขานี่ทุกคน สีจะอีทุกคนแล้วก็มะลิกระถินไปเดียวอันนี้เฮาเรียกแม่ซื้อของเฮาอันนี้เป็น primer เพื่อสีขาว แล้วก็อันนี้ใส่
primer ขนตา
ขนตาแล้วก็อันนี้เป็นmascara
นี่เป็นคอนซีลเลอร์อันนี้เป็นคอนซีลเลอร์นะเจ้า แต่ต้องใส่แบบนี้ แล้วก็ลองหื้อขาวๆ นิดนึง แล้วก็หื้อลบสิวแหม
แต่ลิใส่ในนี่เพราะลบสิว
มีสิว
แต่มันมีตี้ brush ในนี่แล้ว แปลว่ามันจะง่ายกว่า แล้วก็เฮาไป MAC แหม เฮาไปซื้อ MAC เฮาไปซื้อ eyebrow gel ใส่คิ้ว มันมีสีดำนิดนึง เพราะถ้าอยากใส่มันเป็นสีแล้ว แล้วก็แค่เนี่ยจะอี้
หื้อคิ้วเข้มๆ หน่อยหนึ่ง แล้วก็อันนี้ของ Charlotte Tilbury แหมแล้ว อันนี้เป็นเซรั่มตี้ใส่ขนตา หื้อขนตายาว อันนี้มันสั้นๆ
แล้วก็เฮาไปซื้อคอนซีลเลอร์อันนี้ มะลิกระถินมีอันนี้หนึ่งอันแล้ว แต่มันเสี้ยง แปลว่าเฮาซื้อแหมอัน
แล้วก็ โอ้ อันนี้เป็น eyebrow gel ตี้ใส่คิ้ว แต่มันเป็นสีขาว เหมือนเฮาเยียะหื้อมันอยู่ขึ้น หื้ออยู่ดึงๆ
แล้วก็อันนี้เป็น eyeshadow ใส่ตานี่ คือ
สีสวยๆ
โคตรสวยเลยวันนี้ทุกคน
แล้วก็อันนี้มะลิกับกระถินซื้อสองอย่าง เพราะอันนี้บ่เกย อุ๊ เอ้า อันนี้บ่เกยใส่ แต่คนว่า
ดีมากๆ
ดีมาก
แปลว่าเฮาไป แม่ป้อแม่ซื้อสองอันแล้ว
แล้วก็อันนี้ก็ อันนี้เป็น foundation แปลว่าใส่หมดเลย แต่ถิ่นบ่อยากใส่เตี้ย
แล้วก็อันนี้
ถ้าดูรอ TikTok เลย ถิ่นจะโพสต์ TikTok ใส่แต่งหน้านี่หมด ถ้าอยากไปดูเข้าไปเลย
แล้วก็อันนี้เป็น highlight กับ bronzer อีกแล้ว อันนี้เป็น powder
โอ้ อันนี้
เพราะมะลิกระถินบ่มี powder เฮาแค่มีครีมกับ liquid เฮาต้องเอา อันนี้เป็น highlight หนึ่ง อันนี้เป็น bronzer
highlight ตี้ใส่นี่ แล้วก็ bronzer ใส่นี่ โอ้ อันนี้ถิ่นตื่นเต้นใส่มากๆ อันนี้ใส่ก่อน ถ้าอยากแต่งหน้าใส่ก่อน หื้อสิว หื้อเหนียวๆ แล้วก็หื้อ
แต่งหน้าอยู่หั้นเมิน
แล้วก็เพราะมันมี glitter เยอะมาก ดู โคตรนุ่มแหม แล้วก็เหนียวแหม หื้อแต่งหน้าอยู่เมิน เย็บเสร็จแล้วเด้อทุกคน
รอแป๊บนึง แล้วก็เฮาได้ blush แหมวันนี้
อันนี้สวย
สี มีสองสี
สวยเป็น cheek to cheek
สวยมาก
ๆ อันนี้เป็นลิปสติก ลิปสติกเป็น shade Walk of No Shame
แล้วก็อันนี้เป็น Pillow Talk อันนี้เป็นลิปสติก ลิปไลเนอร์ ลิปกลอส แล้วก็ลิปเจล อะหยังบ่ฮู้ ลิปบาล์มใส่ปาก เต้าอี้นะทุกคน
เต้าอี้ แล้วก็เฮามี sample เขาหื้อนะเขา ก็เต้าอี้นะ
เฮาจะใส่ทุกอย่างในกล่องแล้ว Catherine, you ready to just put it all down?
ทุกคน อันนี้ถิ่นตื่นเต้นใจมากๆ เพราะลิปถิ่นน้อยๆ
มันอยากให้ลิปดูใหญ่นิดนึง ลิจะแกะทุกอย่างใส่กล่องนี้แล้ว
อันนี้อยากให้ลิปดูอยู่ใหญ่ Oh, that's actually insane. Look.
มะลิตื่นเต้นใจที่สุด
โอ้ เทียนแหม เสร็จแล้วทุกคน ลิหินตื่นเต้นมากๆ คุณแม่กับคุณพ่อซื้อแต่งหน้า
ขอบคุณมากๆ คุณแม่ คุณพ่อ คุณปู่ ปู่ย่า ทุกคนซื้อของขวัญให้มะลิกระถินค่ะ
โอเค ไปแล้วนะ ขอบคุณค่ะที่ดู บ๊ายบาย